อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับฟิสิกส์เราจะมาเรียนกันบทที่ ห้า เนาะเรื่องงานและพลังงานนะครับ เขาบอกว่าบทนี้เราจะมาพูดถึงว่าเวลาที่วัตถุเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดงานและพลังงานเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อ่าเขาบอกว่างานคืออะไรงานมีตัวย่อว่าคือ W เท่ากับแรงคูณกับระยะทางที่ อยู่ในแนวแรงเดียวกัน โอเคเนาะ จดนะจดนะ แล้วก็สูตรคือ W เท่ากับ เอฟ เอส นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาบอกว่ามันจะต้องมีมุมมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือว่า ถ้าเป็นธรรมดาอย่างเงี้ย ก็จะเป็น ดับเบิลยู เอฟ เอส เฉยๆ ถ้าตั้งฉากเป็น ศูนย์ ถ้าทำมุมใดๆก็ตามจะกลายเป็น W เท่ากับ F S cos theta อันนี้ก็คือทำมุม ก็ไม่มีอะไร แต่จริงๆมันจะเป็น cos หรือ sin ก็ได้ ขอให้มันแตกแล้วอยู่ในทิศเดียวกับการเคลื่อนที่ นะครับ ส่วนพื้นที่ใต้กราฟ F กับ S ก็จะได้เป็นงานออกมาเนาะ นี่กราฟตรงนี้ไง ข้างในสีส้มเนี่ยก็คือจะเป็น W อะไรประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อหนึ่ง ถ้าในเรื่องงานอะไรพวกนี้นะครับ พี่แนะนำว่าเวลาทำเนี่ย ให้พวกเราอะวาดรูปด้วย เขาบอกว่าเด็กคนหนึ่งอะออกแรง ห้าสิบ นิวตัน ลาก ลากแสดงว่าแรง F อยู่ข้างหน้า กล่องเนี่ย ห้าสิบ เนาะ ไปในแนวทำมุมขนานกับแนวราบ สามสิบ ฟึบ สามสิบ อันนี้คือ F เออ พี่เขียนผิดตรงนี้ นี่ แล้วลากกล่องไปได้ไกล สิบ เมตร มาถึงนี่ สิบ เมตร ด้วยความเร็วคงที่คือ A เท่ากับศูนย์ เขียนไว้ก่อนใช้ไม่ใช้ไม่เป็นไร จงหางาน ข้อนี้ก็เลยใช้สูตร W เท่ากับ F S แต่ F เนี่ยเราแตกลงมาให้ขนานกับ S sin หรือ cos cos ก็เลยจะกลายเป็น F cos สามสิบ คูณกับ S ห้าสิบ คูณรูทสามส่วนสองคูณกับสิบ ตอบ สี่ร้อยสามสิบสาม จูล ข้อสองเราจะเห็นว่าชายคนหนึ่งเนี่ยออกแรงร้อยนิวตันเนาะ เป็น F ดึงสปริง แล้วเพิ่มแรงดึงเป็นห้าร้อยนิวตัน เป็น เอฟ สอง ทำให้สปริงยืดออกจากตำแหน่งเดิม หนึ่งจุดสอง เมตร ก็คือระยะยืดหรือหดของสปริงก็คือค่า x เขาถามว่างานที่ใช้ในการดึงเท่าไหร่ งานคงเป็น W เท่ากับ F S แต่ว่า F เนี่ยมันมีกี่แรง สองแรง แล้วมันเท่ากันไหม พอไม่เท่าปุ๊บให้ใช้แรงเฉลี่ย แรงเฉลี่ยก็คือ เอฟ หนึ่ง บวก เอฟ สอง ส่วนสอง แล้วคูณกับ หนึ่งจุดสอง แทนค่าเองนะครับ สามร้อยคูณหนึ่งจุดสอง เนาะได้ สามร้อยหกสิบ จูล ต่อมาข้อสามนะครับ เขาบอกว่าแรง F กระทำกับวัตถุแสดงโดยกราฟดังรูป งานที่เกิดขึ้นในระยะ สิบ เมตรเป็นกี่จูล ก็ใช้ W เท่ากับ เอฟ เอส เนื่องจากมันเป็นพื้นที่ เอฟ เอส อยู่แล้วก็คือพื้นที่ใต้กราฟ เอฟ เอส นะครับ ก็เราคิดสองอันก็คืออันที่หนึ่งกับอันที่สองเนาะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่สิบคูณห้าบวกกับเศษหนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบคูณห้านะครับ ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบจูล ต่อมาข้อสี่นะครับ เขาบอกว่าชายคนหนึ่งยกวัตถุมวลห้ากิโลกรัม ยกก็คือต้องออกแรงดึงขึ้นเนาะ สูงสองเมตร ด้วยความเร็วคงที่จงหางาน ข้อนี้ W ก็เท่ากับ F S ด้วยความเร็วคงที่แสดงว่า A เท่ากับศูนย์ พอ A เท่ากับศูนย์ปุ๊บ ก็จะกลายเป็น ซิกมา F เท่ากับศูนย์ ขึ้นเท่ากับลง F เลยเท่ากับอะไร เอ็ม จี ก็คือห้าสิบนั่นเอง ตรงนี้ก็เลยเป็น W เท่ากับ เอ็ม จี เอส ถ้าดูดีๆตรงนี้มันคือสูตรเห็นไหม เอ็ม จี เอช พลังงานศักย์โน้มถ่วงนั่นเอง ตัวเดียวกันนะครับ ห้าสิบ สอง ตอบร้อยจูล ต่อมาข้อห้านะครับ เขาบอกว่าโจทย์จากข้อเดิมข้อสี่ก็คือต้องการความเร่ง อันนี้ตัว A จะต้องเกิด W เท่าไหร่ ก็ F เอ็ม จี แต่ข้อนี้ต้องใช้ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ก็กลายจะเป็นกลายเป็น F ลบ เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม เอ เนาะ เพื่อหาว่า F ก็จะกลายเป็น เอ็ม เอ บวก เอ็ม จี จากนั้นเราก็ใช้สูตร W เท่ากับ F S เอ็ม เอ บวก เอ็ม จี แล้วคูณกับ S ก็จะเป็น ห้า คูณกับ สอง บวกกับ ห้า คูณกับ สิบ แล้วทั้งหมดเนี่ยคูณกับระยะทาง สอง เมตร ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ จูล เอาต่อมาดูเรื่องกำลังนะครับ กำลังภาษาอังกฤษคือคำว่า power ก็จะมีสูตรหลักคือ P เท่ากับ W ส่วน T ตัวนี้ใช้ในสูตรไฟฟ้าด้วย เนาะ แล้วก็มีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ กำลังจะมีหน่วยเป็นวัตต์ เมื่อเราแทน W เท่ากับ เอฟ เอส เราสังเกตเห็นว่า S ส่วน T คือตัวแปร V P ก็เลยเท่ากับ F V สูตรนี้เป็นสูตรหลัก อันนี้ต้องจำได้นะครับ จำกับจำ เพราะมันใช้เยอะ อย่างข้อหกเนี่ยเขาบอกว่าเด็กคนหนึ่งดึงถังน้ำมวลสามกิโลกรัม F ทิศขึ้นนะครับ เพราะดึงขึ้นถูกไหม ก็มี เอ็ม จี ลง ขึ้นจากบ่อน้ำลึกขึ้นไปสูง สี่ เมตร S เท่ากับ สี่ เมตร ด้วยอัตราเร็วสม่ำเสมอ ซิกมา F เท่ากับ ศูนย์ ใช้เวลา ห้า วินาที จะใช้กำลังเท่าไหร่ ข้อนี้ ซิกมา F เท่ากับ ศูนย์ ขึ้นเท่ากับลง F เท่ากับ เอ็ม จี เขาต้องการกำลังตัว P P เท่ากับ W ส่วน T ก็เลยจะกลายเป็น เอ็ม จี เอส ส่วน T อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ เป็น สาม คูณ สิบ คูณ สี่ แล้วหารด้วย ห้า ตอบ ยี่สิบสี่ วัตต์ ต่อมาข้อเจ็ดนะครับ หัวรถจักรออกแรง F ดูหน่วยดีๆนะ กิโลนิวตันนะครับ ลากขบวนรถให้เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว V กำลังใช้สูตรนี้เลย P เท่ากับ F V ข้อนี้ง่าย นี่โจทย์โควต้านะ เห็นปะ
มดชอบ
คือถ้าเราได้ basic หมดอะอย่างน้อยๆอะเราจะได้ประมาณ สี่สิบ คะแนนแล้ว ถ้า basic นะ คือข้ออย่างเงี้ยของทุกบทอาจจะออก แทนออกแทนออกเนี่ย ถ้าเราอยากได้มากกว่านั้นก็คือ ก็ต้องประยุกต์นะครับ ตอบในหน่วยเมกะ เมกะสิบกำลังอะไร หก นี่ไง
ว่า
ก็เป็นสามเลย เมกะวัตต์ ผ่าน ดูข้อแปด จากรูป จากกราฟดังรูปเนี่ยเป็นกราฟ เอฟ เอส เห็นไหมครับ แสดงว่าพื้นที่ใต้กราฟจะเป็นตัว W ก็คืองาน แต่โจทย์อะเขาต้องการหากำลัง เพราะฉะนั้นกำลังเนี่ยปกติมันเท่ากับงานส่วนด้วยเวลา ก็จะกลายเป็นพื้นที่ใต้กราฟส่วนด้วยเวลา สังเกตดีๆดูตรงนี้นะ รูปนี้เป็นรูปสมมาตร พี่ตัดสามเหลี่ยมเนี่ย มาเติมลงไปตรงนี้ มันจะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมนี้ ก็จะกลายเป็น สิบห้าคูณหก ใช้เวลา สิบ วินาทีหาร สิบ เลย เห็นไหมครับ ง่ายมากตอบ เก้า วัตต์ อืม พยายามสังเกตดีๆนะว่า รูปจะทำยังไงให้มันง่ายขึ้นแล้วใช้เวลาน้อยสุด เพราะว่าเราจะได้เวลาที่เหลือไปทำกับข้อยากนะครับ เวลาไปสอบ ต่อมามาดูเรื่องพลังงานนะครับ เขาบอกว่าพลังงานน่ะในบทนี้จะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ พลังงานจลน์ ก็คือพลังงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่หรือความเร็ว สูตรนี้ดูดีๆนะ ต่อมาพลังงานศักย์นะครับ พลังงานศักย์เป็นพลังงานสะสม จะเกิดจากความสูง
เออนะ
จะเกิดจากความยืดหยุ่น เห็นไหม อันนี้ก็คือเช่นวัตถุที่อยู่ที่สูงตกลงมา อันนี้เช่นสปริงยืดหด ทั้งยืดและหดนะครับ
ส่งหาก็ได้
จากจุดสมดุล ย้ำจุดสมดุล อ่ะ ทีนี้สปริงอ่ะมันจะมีสูตรเพิ่มเติมตรงนี้ F เท่ากับ เค เอ็กซ์ อันนี้กากบาททิ้ง ตัวนี้เปลี่ยนเป็นตัว x นะครับ ตัวนี้เป็น x ตัวนี้เป็น x
คิด
อันนี้ h อันนี้ x ถ้ากากบาทพี่ก็กากบาทอย่างนี้กันนี่ อ๋อ พิมพ์เป็นไร
ตลกหู
อ่ะข้อนี้ข้อเก้านึกว่าผีเข้า ลิฟต์มวล สี่ร้อย กิโลกรัมตัวแปรอะไรครับ
เอ็ม
M เคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่ง U เท่ากับ
ศู
ด้วยอัตราเร่ง A
เอ
พลังงานจลน์ของลิฟต์จลน์ก็คือ
อี เค
อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง หนึ่งส่วนสองรู้ M สี่ร้อย ขาดตัวแปรอะไรครับ
วี
V ก็ไปใช้สูตรไหน รู้ U รู้ A หา V และรู้ T U V A T V เท่ากับ U บวก A T ศูนย์บวกกับสามคูณสี่ ลืมยกกำลังสองนะครับ ตอบข้อสี่
เขียนคำว่าโป๊ปภาษาไทยไม่ได้อะพี่
ข้อข้อสิบนะครับ
จะงงไหม
สปริงตัวหนึ่งมีความยาวปกติหนึ่งเมตรค่าเน็ตคือตัว K นะครับค่าคงที่ แรงกระทำทำให้ยืดออกแสดงว่าเป็นแรงอะไรดึงหรือดัน ยืดออกดึงเนาะแรงดึงนะครับ เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดสอง เมตรแสดงว่า x เท่ากับอะไร ศูนย์จุดสอง จงหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่น E P เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง อันนี้แทนค่าธรรมดาออกเลยนะครับตอบ สอง ก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งร้อย คูณกับ ศูนย์จุดสอง ยกกำลังสองอ่ะทศนิยมตรงนี้สองตำแหน่งตัดร้อยหาย สองตัดนี่ไงแต่สอง ต่อมามาดูนะครับสปริงตัวหนึ่งเมื่อออกแรงกระทำหนึ่งร้อยนิวตัน จะยืดได้ x จงหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเมื่อถูกสปริงที่ดึงออก อืมเดี๋ยว โอ้ยเบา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 
เสียงเหมือนน่าจะแจกแจกแตกออกมาจากเครื่อง
เบาเบาเบา ก็ได้ k เท่ากับ ปิม นิวตันต่อเมตรจากนั้นเขาถามว่า อี เค ที่ใช้ในการยืดสปริงเศษหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณสองร้อย แล้วคูณกับหนึ่งกำลังสองก็ตอบร้อยเดียวนะครับ
ร้อยเดียวจ้า
พี่กำลังจะบอกว่าถ้าเจอโจทย์อย่างเงี้ยที่เขาให้มาเพื่อหาค่า k ก่อนเห็นไหม รู้ f รู้ x รู้ f x ได้อะไรได้ k เพราะนี่เป็น x สองก็แสดงว่าต้องหา f ใหม่แน่เพราะ k คงที่สปริงตัวเดิม สปริงเดิมๆ k เดิม เห็นไหมครับนี่คือเทคนิคในการดู
อะไรลูก
ข้อสิบสอง นะครับปล่อยวัตถุตกจากที่สูงจากพื้นยี่สิบเมตร ตัวอะไรครับ
อย่างนี้แหละเราอยู่บ้านเดียวกัน
งี้ ตกลงมายี่สิบเมตรถึงพื้นมีความเร็วเท่าไหร่เราสังเกตว่าดูนะดูหลักการทำนะครับ จุดแรกเนี่ยตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยเขามีความสูง ก็จะเป็น เอ็ม จี เอช ถ้าเราแบบว่าเอาเท่าที่จำสูตรได้เลยนะไม่ต้องมา อี พี อี เค สมมติว่าจำไม่ได้จริงๆ จุดที่สองมีเฉพาะความเร็วเพราะความสูงหมดไปแล้วก็จับเลยเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองตัด สังเกตเราจะได้ v เท่ากับ root สอง จี เอช เห็นไหม จะเป็นอย่างนี้ทุกข้อเลยแล้วกลายเป็นสูตรลัดที่เขาชอบมาสอนพวกเรา นะครับ สอง สิบซาวได้ยี่สิบ
สองสิบสาม
นะครับ per sec อ่ะลองทำข้อสิบสามให้พี่หน่อย
เราสว่าง
สิบสามนะครับเขาบอกว่าชิงช้า
สว่าง
สูงเสาชิงช้าสูงคือชิงช้ามันจะเป็นเสาอย่างนี้เนาะสองอัน มีคานตรงกลางแล้วเราก็เอาเชือกมามัด
สวดมนต์ทำไม
แล้วก็ต่อกับแผ่นไม้ที่เรานั่งใช่ไหมครับ อันนี้สมมุติว่า เราดูในแนวด้านหน้าถ้าพี่ด้านข้างเนี่ยก็คืออย่างนี้ แล้วเอาชิงช้าเนี่ยแกว่งจาก
ชิงช้า
แกว่งขึ้นมาตรงนี้
ชิงช้า
เป็นมุมเก้าสิบองศา แล้วก็ปล่อยลงมา
ตอบพอดี
ไม่ เขาเขาไม่ได้บอกว่าคนนั่งหรอใครจะตกอ่ะ
พี่จิ๊บวาดเครื่องบินให้ดูด้วยนะ
เออ อันนี้หัดดูด้วยเพราะว่าเวลาต้องใช้เวลาไปดูภาพอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวไปด้วย
รู้แล้วพี่จิ๊บกับพี่อลี่ต่างกันยังไง
วาดรูปไงจริงๆ
พี่จิ๊บเดี๋ยวพี่จิ๊บลองวาดเครื่องบินให้ดูหน่อยนะ
เครื่องบินพี่อลี่สวยมากอ่ะเออ
โอ้ยบ้านนั้นเขาวาดรูปเก่งทั้งบ้าน
แค่รถยังน่ารักเลย
ถ้าป่านนี้นะพี่โอลี่คงมีคนจับไอ้นี่อยู่อะ
เขาไม่ได้บอกว่าจับหรอ
ไม่ก็หมายถึงว่าว่า
อันนี้เป็นระบบไฮดรอลิก
มันคือการสมมุติพี่จิ๊บ
เออ อย่าไปซีเรียสครับสุดท้ายเราดูแค่ว่ามันแกว่งลงมาไง
พี่จิ๊บ แล้วหนูก็บอกพี่จิ๊บว่าแบบมันจะไป
รู้แล้วก็มันวาดไม่ได้ทำไง
พี่จิ๊บไม่รู้เชื่อหนูดิ
รู้เรากำลังจะบอกว่าพี่อย่าวาดให้มันดีๆหน่อยใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ช่างมันเถอะเร็วเดี๋ยวรีบไปกินข้าวลูก
พี่จิ๊บวาดเครื่องบินให้ดูก่อน
เราเราไปกินไหนอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เครื่องบินก็กล่องสี่เหลี่ยมบินไง
กินแล้วมาแล้ว
พี่อยากกิน
ต่อข้อสิบสี่เขาบอกว่ายิงวัตถุจากหน้าผาด้วยความเร็ว
มึงไม่โง่
u นะครับทำมุมสามสิบองศากับแนวระดับถ้าหากหน้าผาสูงจากพื้นสามสิบเมตรจงหาความเร็วของวัตถุที่ตกกระทบพื้น ข้อนี้ถ้าสมมุติว่าเราใช้ projectile ทำเนี่ย ยุ่งยากมากแต่ถ้าเราใช้เรื่องกฎอนุรักษ์พลังงานเนี่ยจะง่ายลองดูนะทำยังไงจุดที่หนึ่งมีอะไรบ้าง สูงมีไหม
นี่
ความเร็วมีไหม
นี่ไม่มีนี่
มี ถ้าไม่มีมันพุ่งออกไปไม่ได้
อ๋อ
อ่าก็เลยกลายเป็น
จำ
เอ็ม จี เอช บวกกับ เศษหนึ่งส่วนสอง
โอ้โทษโทษโทษไม่ได้อ่านโจทย์
เอ็ม วี กำลังสอง แล้วก็ตรงเนี้ยพี่อ่านให้ฟังแล้วไง
เออโทษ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 ไม่ได้ฟัง
ดีดี
ดีดีดี
ดีมาก
เสียงดังเลย
อันนี้ตัดอะไรครับ
เอ็ม
เอออย่าไปบอกว่าโจทย์เขาไม่ครบ นะ หลายที่ละเออ
ไม่มีเอ็มอ่ะ
แล้วก็ด่าเขาเรียบร้อยสุดท้ายโชว์โง่เต็มๆหมายถึงเด็ก
หมายถึงพี่จิ๊บอ่ะ หมายถึงพี่จิ๊บ ใครเพื่อนเรา
ข้อสิบห้า นะครับวัตถุมวล m เคลื่อนที่ด้วยบนพื้นราบด้วยความเร็วสองเมตรต่อวินาที เข้าชนสปริงปรากฏว่าทำให้สปริงอะหดสั้น
เย่
สปริงตอนแรกเขาอยู่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็หดเข้าไป
มันตัวต้านทานโลก
ตัวต้านทานเป็นอย่างนี้ดิ อันนี้ตัวเหนี่ยวนำ เห็นไหม ผิดอีก หดเข้ามาไปสิบเซนตรงนี้ คำว่าหดสั้นมากสุด คือหดจนความเร็วเป็นศูนย์ ถ้าหดไม่สุดความเร็วไม่เป็นศูนย์นะ ให้ระวังจะผิด ตัวนี้คือสิบเซน ก็แสดงว่าความเร็วทั้งหมด จะเปลี่ยนไปเป็นสปริงทั้งหมด นี่ ตัด อืม ได้ K เท่ากับเท่าไหร่ครับ แปดร้อย
หุยทำเป็น
เร็วแรงมากวะ
ปิมปิม
ข้อสิบหก
แล้ววันนี้เขียนคิ้วทำไม
จงหาความเร็วนะครับของมวล ยี่สิบกิโลกรัม
มันออกอีพี่จี๊บเว้ยวันอะ
ที่เคลื่อนที่ ชนสปริง ในแนวระดับแล้วทำให้สปริงกดสั้นมากที่สุด สิบ เซน เขาบอกว่าแต่ถ้าใช้มวล
อีกแล้ว
สอง กิโลกรัม
เอา
แขวนที่ปลายสปริงอันนี้ในแนวดิ่งจะทำให้สปริงยืดเท่าไหร่
ยืดออก
อ่ะ พี่ถามก่อน คือเรามองเนี่ย เราต้องการหาอะไรคิดจากจุดนั้น ถ้าพี่เอาวัตถุ มัดกับสปริงเนี้ย สปริงต้องเกิดการยืดแน่นอน จะใช้สูตร F เท่ากับ K X แล้ว F อะไรที่ทำให้มันดึงลงก็คือ M
จี้
G เท่ากับ K X เราอยากรู้ว่ายืดออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม เรารู้ x แล้วอะ M เราก็รู้ว่า สอง กิโลกรัม แสดงว่าสิ่งที่เราต้องการคือตัวอะไรครับ K ก็ K เป็นเท่าไหร่อ่ะ
สองพันหรอ
อืม พอรู้ตัวนี้ สองพัน ปุ๊บ ก็แสดงว่าตอนแรกเราก็ทำได้ละ หาความเร็ว ความเร็วทั้งหมด เปลี่ยนไปเป็นการยุบสปริงทั้งหมด ตัด ยี่สิบ v กำลังสอง เท่ากับ สองพัน คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลังสอง ตัด หนึ่ง
ผมด้วยซ้ำความอารมณ์
ข้อ สิบเจ็ด นะครับ วัตถุมวล สอง กิโลกรัม เคลื่อนที่บนพื้นราบลื่นด้วยอัตราเร็ว สอง เมตรต่อวินาที เข้าชนสปริงซึ่งมีค่านิต แปดร้อย นิวตันต่อเมตร เมื่อสปริงหด ห้า เซน วัตถุจะมีความเร็วกี่เมตรต่อวินาที สังเกตไหมสปริงหด ห้า เซน มันไม่ได้บอกว่าหดสั้นที่สุด แสดงว่าความเร็วตอนปลายไม่เป็นศูนย์ คือมันยังหดได้อีกอะ แต่นับแค่ว่าถ้าหดออกมาแค่นี้ความเร็วเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม ตอนแรกมีความเร็วก็เศษหนึ่งส่วนสอง m u กำลังสอง เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสอง m v กำลังสอง บวกเศษหนึ่งส่วนสอง kx กำลังสอง ตอนแรกมันมีความเร็วสอง ตอนหลังความเร็วต้องลดลง เพราะว่าพลังงานที่ใช้ในการทำให้เกิดความเร็วเนี่ย ถูกใช้ในการกดสปริง ตัด สอง สอง บวกแปดร้อย คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ยกกำลังสอง ตรงนี้เท่าไหร่อ่ะ ได้สองไหม แปดเท่ากับ สอง v กำลังสองบวก สอง นะครับ v เลยตอบรู้สาม ข้อนี้เขาบอกว่าวัตถุมวล สี่ กิโลกรัมตกจากที่สูง h ลงบนฟูกที่มีความยืดหยุ่น สมมุติว่าอันนี้เป็นฟูก วัตถุมวล สี่ กิโลกรัม ตกจากที่สูง h ลงบนฟูก มีค่า k ด้วยนะ ฟูกมีค่า k ด้วย อะไรที่ยืดหดได้มีค่า k หมด เหมือนที่นอนสปริงอะไรเงี้ยนะครับ ฟูกถูกกดเป็นระยะทาง ยี่สิบ เซน หมายถึงว่าตอนแรกสมมุติอันเนี้ย มันถูกกดมาอยู่ตรงนี้ ศูนย์จุดสอง เมตร จงหาค่า h เขาถามว่าสูงเนี่ย วัตถุที่ปล่อยลงมาสูงจากฟูกเท่าไหร่ เราก็ใช้สูตรธรรมดา ตอนแรกมีความสูง ตอนหลังทำให้สปริงหด แต่ประเด็นมันติดอยู่ตรงที่ความสูงนี่แหละ เอ็ม จี เอช เนี่ย เรานับจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้าย จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ จุดสุดท้ายอยู่ตรงนี้ ถูกไหม ตอนแรกวัตถุอยู่นี่ ตอนหลังวัตถุอยู่นี่ นี่คือจุดที่สอง สี่สิบ วงเล็บ h บวกกับ ศูนย์จุดสอง ทริคมีอยู่แค่นี้แหละ
พี่จิ๊บคือถ้าเกิดตกก็คือ v เป็นศูนย์ใช่ไหมคะตกแบบ
ตกอะ
ใช่ไหม
ตก ปล่อย ไม่ใช่ขว้างหรือปา อีกอย่างเขาไม่ได้บอกความเร็วต้นมาด้วย ใช่ไหมครับ มันก็เลยไม่มี K เป็น สี่คูณสิบกำลังสาม แล้วก็ระยะยืดหดก็เป็น ศูนย์จุดสอง แล้ว H ตอบ หนึ่งจุดแปด เมตร
กินทุกวันนี้
ข้อนี้นะครับ ชายคนหนึ่งมีมวล M เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะยกตัวเขาขึ้นต้องแรงแรง F ขึ้นบน
อยากกิน
แล้วพี่บอกว่า W อ่ะ เท่ากับ F S ถ้า S ขึ้น F ขึ้น S ก็ขึ้น B นี่ไง ตอบ M G B ตอบข้อสอง
โบพูดว่าอะไรนะ
กูว่าแล้ว
อ่าดูข้อยี่สิบ แรงกด F จะหดเข้าไปเท่านี้ x จงหาว่างานเป็นกี่จูลที่เกิดขึ้นเมื่อดึงออกเท่านี้
เออมันมีคนบังคับเลยอะ
ก็ใช้สูตร F เท่ากับ เค เอ็กซ์ หา K ออกมาก่อน
อยากจะโม้
ถึงว่า หัวโกรธ
ไม่ใช่ไม่
ก็กูไม่ได้โกรธอะ
ช่วงหางาน
ไม่ได้โกรธก็ไม่ต้องง้อ มีคนอยากคุยด้วยมึงหันไปคุยกับมันหน่อยดีไหม
อ่ะดูดู ตรงนี้ก็เป็นร้อยส่วน ศูนย์จุดเจ็ดห้า อันนี้ก็เป็น ศูนย์จุดสาม ยกกำลังสองไม่เขียน ศูนย์จุดสาม เนาะ ทำไมพี่ถึงเขียนอย่างนี้พี่จะสอนให้เวลาตัดทศนิยมอะข้างบนมีสองตำแหน่ง ข้างล่างมีสองตำแหน่งหมดไป ยี่สิบสามตัดกันเนี่ยได้เท่าไหร่
สี่ห้า
ห้าตัดตรงนี้ได้
สี่ หก
ตอบข้อหนึ่ง เลขมชจะอย่างเงี้ย ดี